โอ้ยอิหยังก็เกิดขึ้นได้ในยุคนี้นะครับผม แนวบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแม่นบ่นายเฮ็ดแบบด่วนๆนะครับ สดใหม่ๆสดๆเลยนะครับ การไลฟ์สดกลุ่มปิดคือมันจะต้องเปลี่ยนใหม่ตลอด เพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยเดือนหนึ่งเราทำสามรอบเฮ็ดสามเทือพี่น้องก็สนับสนุนมาเป็นอย่างดีครับ แต่เราก็ต้องอาตอบแทนให้พี่น้องได้คุ้มค่าสมกับพี่น้องไว้วางใจสนับสนุนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท แต่ละครั้งนะครับ มารอบนี้ได้เบิ่งสองมือเต็มๆครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะฮะบางท่านเนี่ยแบบโอนมาหนึ่งร้อยห้าสิบแบบบ่ต้องทอนนะครับ เอาพระเอกอาร์มทศพลนะครับ บักหลาแช่เนี่ยแช่เนี่ยเด้อนะฮะตอนนี้ คนอยู่ในบ้านพักกำลังซอยกันเฮ็ดเวทีนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงให้อ่าได้พี่น้องได้เบิ่งแบบใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับ เอาขอหัวใจสีม่วงมาครับ สีม่วงบ่แม่นสีอกหักเด้พี่น้อง สีม่วงเขาเรียกว่าม่วงสมหวังนะครับ สีม่วงสมหวังครับ ผมอยากเห็นหน้าพี่บอย โอ้ยบ่มันเป็นแต่อยากอายแห้งครับ <laughs> หน้ามื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าเลยครับ มื้อคืนก็นอนดึก มื้อคืนนอนตีสามนะฮะเกือบฮอดตีสี่เพราะว่าต้องแกะเพลงท่องเพลงอีกทั้งงานของวงเจ้าของและก็งานรับเชิญนะครับ จะต้องแกะเพลงใหม่อยู่ตลอด ตื่นขึ้นมาก็ต้องฟ้าวมาเฮ็ดเวทีผมสิเป็นคนฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วครับมีหยังจะต้องเฮ็ดคิดว่าจะต้องเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดทันทีนะครับสิบ่ได้ถัดวันประกันพรุ่งเพราะว่าคันเฮาถัดวันประกันพรุ่งมางานมันก็สิกองเป็นดินพอกหางหมูนะครับก็สิคันคิดอิหยังคิดว่าสิเฮ็ดอิหยังแน่ใจแล้วก็เฮ็ดทันทีนะครับ ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ เพจก็มีปัญหานิดหน่อยปิดการแจ้งเตือนนะครับบางคนบอกว่าไลฟ์สดใจเกินร้อยเป็นหยังคือบ่มีการแจ้งเตือน เพราะว่าตอนนี้เพจเฮาเขาเอิ้นว่าเป็นสถานะสีส้มเนาะก็บ่รู้ว่า <laughs> ตรงจุดเดียวนี้ระบบเพจระบบ Facebook ก็มีกฎเกณฑ์อิหยังมากมายตั้งแต่คนมาเฮ็ดหลาย ๆ นี่นะครับ ก็ แต่ยังไงก็ต้องแพ้พลังแชร์นะครับ ถ้าทุกคนช่วยแชร์นะครับก็สินั่นขึ้นคือเก่านะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ต้องขอบคุณพี่โอนะครับ ผู้เพิ่นเย็บผ้าม่านเย็บผู้เดียวเลยติอ๋อพี่โอเย็บผู้เดียวเลยนะฮะเฮ็ดเองนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสามสี่รอบแล้วก็สิเปลี่ยนเทื่อนึงนะครับสามสี่รอบเปลี่ยนสามสี่รอบเปลี่ยน เอาหมด ขึ้นไปทั้งขั้นดูเฮ้ยขึ้นไปทั้งขั้นดู เอาผมยาวๆสันใหญ่ๆนี่แหละขึ้นทั้งขั้นดู <laughs> พี่น้อง <laughs> ค้อนไหว้สาวนะครับ <laughs> ถือรางวัลที่หนึ่งสิจ้างหมอลำใจเกินร้อยโอ้ยสาธุขันวางสี่ก็ขอให้ถือในเด้อครับหมอลำใจเกินร้อยสิได้มีงาน เอาบางคนพี่น้อง โอ้ โอ้ปานนั้นเลยติเฮ้ยอ่าเอาขอกำลังใจจากแฟนคลับด้วยนี่ รายงานตัวที่ล่ะ <laughs> พี่น้องครับตอนนี้กำลังติดตั้งฉากครับ ไลฟ์สดกันอยู่บ้านอยู่บ้านพักของหมอลำใจเกินร้อยเลยนะครับผม ก็พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมในกลุ่มปิดออนไลน์ครับผู้ใดอยากซื้อกลุ่มตอนนี้ก็คือต้องกดกดลิงก์ที่ผมปักหมุดนะครับเห็นบ่ครับลิงก์ที่ผมปักหมุดทุกคนเห็นบ่ นะครับส่งดาวได้นะครับตอนนี้ก็ส่งดาวได้ครับผมกดลิงก์ที่ผมปักหมุดเลยครับทุกคนกดลิงก์ที่ผมปักหมุดนะครับลิงก์ที่ผมปักหมุด นะฮะ เบิ้งพี่น้องเบิ้งในคอนวอยผมถอยถอยไปทางกันอีกนิดนึงครับ อ่าโอเคครับ นะฮะ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดครับผู้ติดตั้งก็ติดตั้งผู้เฮ็ดฉากก็กำลังเฮ็ดพี่น้องครับ ผู้เฮ็ดฉากก็กำลังเฮ็ด นะฮะ ผู้เฮ็ดฉากก็กำลังเฮ็ดครับผม สีม่วงสวยมากเลยต้องเข้าสนับสนุนในกลุ่มนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทได้ชมการแสดงเต็มๆสองวันครับกับบรรยากาศให้พี่น้องได้ สัมผัสบรรยากาศคือจังได้ไปนั่งเบื้องหน้าเวทีนี่เห็นไหมครับพี่น้อง นะครับคือจังได้ไปนั่งเฮ็ดหน้าเวทีนี่นะครับคือจังได้ไปนั่งชมอยู่หน้าเวทีเลยนะครับ ทุกอย่างที่หมอลำใจเกินร้อยขายออกไปก็คือเป็นภาพของหมอลำวงใหญ่ครับ เวทีก็ต้องแสดงถึงความเป็นหมอลำนะครับก็สิออกสไตล์ในแนวของหมอลำนะครับเพราะว่าเขาเป็นหมอลำภูมิใจคักอีหลีกับการเป็นหมอลำของใจเกินร้อย นะครับ เรื่องฉากนะครับผมเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้ากลุ่มเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวผมสิพาเข้า เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านเข้ากลุ่มนะครับว่าว่าเฮ็ดแบบใดเฮ็ดตามผมนะครับ วิธีการเข้ากลุ่มง่ายๆครับวิธีการเข้ากลุ่มง่ายๆเดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดนำเฮ็ดนำผมนะครับ วิธีการเข้ากลุ่มนะครับก็ ตอนนี้ทุกคนกำลังดูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมครับ ทุกคนกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่กะกดตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับหน้าจอไลฟ์สด หน้าจอไลฟ์สดที่ผมปักหมุดไปด้านล่างพี่น้องนี่อันนี้คือผมกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่คือกันกับพี่น้องนะครับ แต่มาเบิ่งคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดอยู่ด้านล่างมันสิมีลิงก์ภาษาอังกฤษ M แล้วก็จุด M E นี่ครับก็กดลงไป กดปุ๊บลงไปนะครับกดตรงนี้นะครับผม เอ่อมันมันมันคือบ่ไปนี่ครับ อืมเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องแป๊บหนึ่งครับขออนุญาต นะครับนี่คือการ อ่าเฮ็ดเวที นะครับผมกำลังต่อเติมเพิ่มเติม เพิ่มเติมเวทีครับ เอา กดไปทั่วแล้วปะนี่ เออมีความพยายามขายบัตรเด้ครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในกลุ่มกับประมาณ อยู่ในกลุ่มกับประมาณพันหนึ่งพันคนแล้วนะครับ ที่รออยู่ในกลุ่ม ถอยไปอีกจักหน่อยได้บ่พี่ต้อย ถอยไปอีกจักค่าคืบเนี่ยตรงนี้ ผมว่ามันมันยังบ่ทัน balance กัน เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้ากลุ่มพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเข้ากลุ่มนะครับ ขอบคุณดาวอ่า สองร้อยดวงนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม นี่ครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดนะครับผม กดลิงก์ที่ผมปักหมุดพี่น้องกดไปบ่ กดไปบ่ใส่เอาโทรศัพท์ต่อเอาโทรศัพท์มาเบิ่งกันนะกดลิงก์ไปบ่ใส่ iPhone บ่ไอใส่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ใหม่ไอยังใส่บ่ทันเป็น อืมนะพี่น้องเปลี่ยนฉากใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวตอนแลงๆเข้ามาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่า ว่า อ่าโดนไฟแสงสีแล้วสีสีงามส่ำใดนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจครับผมเบิ่งในพุ่นนะ มันเป็นอะไรโฆษณา อ่า นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ที่กำลังกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ พี่น้องกดตรงนี้นะครับ คอมเมนต์ที่อยู่ใต้สุดเห็นไหมครับ ก็กดตรงนี้ไปเลย นะครับผม ปึ๊บ ไปเลยนะครับมันก็สิมา ตรงหน้าที่เรา จะเข้ากลุ่มนะครับ กดเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะครับ กดเข้ากลุ่มตอนนี้เลย เออมันมันมันคือบ่ไปบ่รู้ว่าไปบ่พี่น้องลองทดลองมึงหน่อยครับ กดได้อยู่ค่ะ ครับพี่ ครับผมลองลองลองกดเบิ่งหน่อยครับ พี่น้องกดกดเบิ่งหน่อย เห็นไหมครับ ก็กดเข้ากลุ่มตอนนี้ได้เลยนะครับ ต้องอยู่ในกลุ่มเท่านั้นถึงจะชมการแสดงได้นะครับ โอ้ อืม <laughs> โทรศัพท์นี่สมพอเปลี่ยนอยู่ดิ <laughs> ขังคือกันได้ว่าสั่นเอา กดเข้ากลุ่มเลยนะครับผมพี่น้องกดเข้ากลุ่มลิงก์ที่ผมปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดอยู่ด้านล่างพี่น้องลองทดลองเบิ่งนะครับเห็นไหมครับที่ผมผมได้เขียนบอกไว้อยู่ว่าซื้อบัตรเข้ากลุ่มกดลิงก์นี้ได้เลยนะครับนี่ครับที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีตัวเลขอ่าพี่น้องกดเข้าไปเลยครับกดไปอยู่ค่ะครับพี่สุนีกดไปอยู่ใช่ไหมครับ ครับใครยังไม่ซื้อบัตรก็เข้าไปตอนนี้เลยนะครับ บ่ไปของหนูกับ iPhone บ่ไปคือกันครับกับบ่ไปก็ติดต่อทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็ได้ครับบอกว่าสิซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับกด ส่งข้อความมาทางผมก็ได้ครับ Facebook บอยศิริชัยหรือเพจคณะนี้ผู้ใดหาทางเข้ากลุ่มบ่เจอนะครับ ก็ติดต่อทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยได้เลยตอนนี้นะครับผมส่งข้อความมาเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะครับ ดึงเข้ากลุ่มตอนนี้โอ้เวทีนี่มีตะลูปหัวใจครับ หัวใจสีบานเย็น นะฮะ งามงามเลยครับเหมือนโรงละครเลยนะครับ นี่เมืองทั้งเมืองทั้งขางมุมมุมดันขางบัง นะครับรูปหัวใจซ้อนกัน นะครับขอบคุณดาวกำลังขอบคุณดาวจากแม่ไผ่นะครับนี่แม่ขายบัตรซอยกันด้วยครับ แฟนคลับใจเกินร้อยทุกท่านครับซอยขายบัตรด้วยครับ ซอยเขาขายบัตรด้วยครับผู้ใดเขาว่าท่านใดๆผู้ใดเพิ่นบอกว่าเพิ่นเขาว่าท่านใดๆส่งลิงก์ให้เพิ่นเลยด้วยครับน้องบอยต้อง ต้องเอาเงินเข้าก่อนใช่ครับต้องโอนเงินหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดนะครับจะมีขั้นตอนอยู่ก็คือโอนเงินหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับได้ชมสองวันวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับรอบนี้ตรงกับวันหยุดพี่น้องครับตรงกับวันหยุดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผม สิบตุลาคมนี้นะครับเก้าและสิบตุลาคมนี้นะครับมีน้องแอนอรดีมาพร้อม หัวใจนี่ support แอนอรดีบ่นอกะ กะ กับประมาณนั้น <laughs> บ่ ถ้าเข้า อ่าถ้าเคยเข้าอยู่ก็กดที่เดิมเลยครับขั้นตอนเดิม ครับขั้นตอนเดิมครับผม พี่น้อง นะฮะพรมกับเปลี่ยนเด้ครับ พรมกับเปลี่ยนเห็นไหมครับ โอ้โหเวทีสวยมากๆจิลูกโอ้บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแท้ครับผม บ่เฮ็ดให้ผิดหวังคิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทพี่น้องนี่บางคนนี่ก็สิบอกว่าโอ้ยเกินราคาขอตืมได้บ่จังซี่อันนี้ก็บ่รังเกียจนะครับ <laughs> แต่ส่วนหลายพี่น้องสิโอนหนึ่งร้อยห้าสิบพี่เข้าทางเพจค่ะใช้ iPhone กดแล้วมันไม่ไปโอ้ยนะครับผมกะจริงๆขั้นตอนไม่ได้ยากครับ ส่งข้อความมา Facebook ไว้ศิริชัยก็ได้บอกว่าอยากซื้อบัตรนะครับหรือ ส่งไปทางเพจ คณะหมอลำใจเกินร้อยที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้พี่น้องส่งข้อความมาแชทมานั่นไหมครับ พี่น้องแชทมาครับผมแชทมาเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยก็ได้ นะครับผมแชทมาทันทีเลย เอ่อวันชนกันสองวง วันที่สิบพี่น้องครับเว้าเรื่องชนนี่มันชนอยู่แล้ว หมอลำนี่หลายคณะมาเฮ็ดไลฟ์สดตอนนี้ แล้วทุกคณะก็ต้องอยากเฮ็ดวันเสาร์อาทิตย์ วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าอยากอำนวยความสะดวกให้กับแฟนคลับได้เบิ่งในมื้อวันหยุดได้เบิ่งกันสดๆหมอลำใจเกินร้อยก็เช่นเดียวกันครับก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งสดๆคือกัน ก็เลย ไปไลฟ์สดตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ มันก็จำเป็นว่าจะต้องตรงกับคณะอื่นๆนำโดยเฉพาะของใจเกินร้อยของเฮานี่จัดขึ้นเดือนหนึ่งสามครั้งสิบวันเราจัดครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นวันหยุด ชนก็บ่เป็นหยังครับคันพี่น้องฮักก็แบ่งใจมานะครับซื้อหลายๆคณะก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮาก็แวะเวียนกันเบิ่งเพราะว่านอนเบิ่งอยู่บ้านแม่นบ่ครับเฮานอนเบิ่งอยู่บ้านฮะช่วงแรกเบิ่งคณะนี้ช่วงนี้เบิ่งคณะนี้คันพี่น้องฮักผู้ใดก็เบิ่งผู้นั้นล่ะครับคันพี่น้องฮักใจเกินร้อยก็ซื้อมาสนับสนุนใจเกินร้อยนะครับยะแม่ยังเข้าไม่ได้ค่ะ แม่เข้าวิธีเดิมนะครับ แม่ยายมิเกิล หมูเกรสนะครับ แม่เคยเข้าหาผมอยู่แม่ก็ทักช่องทางเดิมเลยครับผม วิธีเดิมนะครับทำวิธีเดิมเลยนะครับ ผมเข้าง่ายๆครับ เข้าง่ายๆนะครับ ผมเข้าง่ายๆ พี่น้อง อ่าปรับโตแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเราก็จัดหลายรอบแล้ว จัดหลายรอบบางคนพี่น้องครับ ผมย้อนกลับไปเบิ่งข้อความแชทสนับสนุนมาทุก อี พี ตั้งแต่ อี พี แรก ตั้งแต่ก่อนเป็น อี พี แรกผมก็จัดกลุ่มปิดมาหลายเทื่อแล้วนะครับ ถ้าจะนับจริง ๆ ก็ครั้งนี้นะจะเป็นครั้งที่ สิบ แล้วนะครับเทื่อนี้นะจะเป็นเทื่อที่ สิบ แล้วบางคนสนับสนุนมาตั้งแต่ อี พี แรก นะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่หมอลำใจเกินร้อยจัดกลุ่มปิด